สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLอีกแล้วนะคะ
สบายดี เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปกินข้าวเที่ยง
แม่น
เราสิไปกินเฝอพี่น้องมื้อนี้
เฝอ
มันมีร้านเฝอแล้วก็ร้านข้าวเปียกอยู่ทางออกไปคำตากล้าเนาะ
เฝอคือหยังอ่ะแม่บ่เคยกิน
เฝอ
เฝอ
เฝอคล้ายๆกับไอ้ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหมือนข้าวเปียก
บ่แม่นข้าวเปียกต่างหาก เดี๋ยวเราสิไปกินข้าวเปียกเนาะมื้อนี้ ไปกินข้าวเปียกกับเฝอ
เฝอกับ
เป็นร้านของคนลาวคือกันที่เขาเจ้ามาเปิดอยู่อันทางออกคำตากล้า
ป้ากับลุงอย่าลืมไปซื้อยาไฟทิพย์พร้อมเด้อ
เดี๋ยวเราสิไปกินข้าวเปียกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
คิดฮอด
ข้าวเปียก
คิดฮอดข้าวเปียกอยู่ลาว คิดฮอดข้าวเปียกอยู่ลาวอยากกินข้าวเปียก กินคู่มื้อก็ได้เด้พี่น้องข้าวเปียก คันคืออยู่ลาวอันนี้ไปกินตลอดแล้ว อยู่พี่มันหากินยากเนาะ รสชาติมันบ่คือกัน
แม่น
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นรสชาติอีกอย่างหนึ่ง
แม่น
ข้าวเปียกอยู่ลาวกับเฝออยู่ลาวก็เป็นรสชาติอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปลองซิมเบิ่ง ผู้สาวที่เพิ่นเปิดน่ะน่าจะเป็นคนย้ายมาอยู่บ้านน้องปิ่น ตอนนี้เพิ่นอยู่บ้านน้องปิ่นเนาะ เพิ่นก็มาอยู่พี่ละ เพิ่นก็เปิดร้านเปิดหยังอยู่
ป้าเปิ้ลหรือเปล่า
บ่แม่น เขาเจ้า เปิดร้านขายข้าวเปียกเนาะ เดี๋ยวเราสิไปซิมมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี้ขี่รถกายไป เอ้า มีร้านข้าวเปียกนำบ่วะ ก็เลยชวนบ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอไปกินเนาะ
แม่บ่แม่นรอดอยู่ประเทศลาวเหรอ
บ่แม่น ประเทศลาวข้ามไปบ่ได้
โควิด
โควิด เดี๋ยวไปซิมเนาะมื้อนี้เนาะ ไป
แม่น
ไป กำลังตัดงาน
มาพี่นะ มีความเกี่ยวเลย
กำลังพากันตัดงานไป กินข้าวเปียก
ว่าไปจ้ะ
ไปชิมไปชิม
หิวเขาพอดีเนาะ
กำลังตัดเพลง เจ้าอายไผบ่ที่เป็นแฟนอ้าย
อยากได้แบบไหนอารมณ์ไหนสิตัดแบบไหน
ใกล้สิได้เบิ่งแล้วพี่น้อง
ถามพี่น้อง
ตัดแบบม่วนก็ได้เพลงเศร้าอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่น้องอยากได้แบบไหน
อยากได้แบบไหน
ยังได้แบบไหนดี
ตัดแบบม่วนก็ได้เด้
ให้จักเถื่อก็ได้ติ
อืม นี่เรา
ไปบอกหมูไหม คิดบอกหมูนะห้องกิ๊กๆกัน
งามอยู่ครับ
นี่ คือมีควายหลายเลยเนาะ
โอ้ยคนรวยนะ
ปานนั้นว่าคือสิบ่ทุกข์คืออยู่กับอ้าย
คนลุกยังเพีย
คนทุกข์เคยคุยหลายแบบนี้เนาะ
นี่
แม่นแหละ
เดี๋ยวพี่น้องจังท่าติดตามเบิ่งเนาะ
ใครควรแต่งเมีย
คุยกับคุยกับเจ้าแล้ว
ใกล้สิได้ปล่อยแล้ว
ใครควรแต่งเมียในหาคนผู้เดียวนะ
ถ้าคุยเจ้าของเนี่ยหอยขายแท้ๆเนี่ยแบ่งขายพร้อม
ตอนนี้ก็ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตัดต่อ
แม่นครับ
ตัดต่อพี่น้องก็ท่าชม
กำลังตัดครับกำลังตัดพี่น้องครับ
รอชมรอชม
เอ๊ะ อีนางเนี่ยมายืนหายย่างอะไร
อืม
แล้วก็เซ็ต เอาได้เอาได้ เอาพี่น้องเบิ่งเท่าละหน่อย
อ้ายบ่ฮู้เจ้าสิไปจากอ้ายมื้อใด
ให้เบิ่งหน่อยๆ ตอนนี้น้องปิ่นกลับมาฮอดฮ้านข้าวเปียกแล้ว มีฮ้านเฝอข้าวเปียก นี่เนาะหน้าตาข้าวเปียก ก็สิคล้ายๆก๋วยจั๊บอยู่ทางนี้
คือถอดแล้วอำลำลำบอก
ทางผ่านก็สิทางนี้ก็สิไปบ้านม่วง เข้าทางบ้านหนองพอกใหญ่ ทางนี้ออกไปก็สิไปคำตะกร้า ออกไปทางคำตะกร้าแล้วก็ออกไปทางนี้ก็ออกไปพังโคนทางนี้ก็ ออกไปบึงกาฬเนาะ นี
สวัสดีพี่น้องแม่ว
ตอนนี้เราก็มาฮอดฮ้านเพิ่นแล้ว
ลองชิมอันนี
น้องพ้องฝ่ายสุภูสุคน
้
โอเค เดี๋ยวเราสิมาซิม
เนี่ย
เดี๋ยวเราสิมาซิมว่ารสชาติมัน
ทำไมโค้วะ
สิคืออยู่ลาวเราบ่
บ่คืออย่างไรคนลาวเห็นนะครับเนาะ
ของแท้มัน
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางใน เส้นข้าวเปียกเราเอามาแต่บ้านเราบ่
เฮ็ดเองเลยจ้ะ
โอ้เฮ็ดเอง นี่เนาะเส้นข้าวเปียก
อย่าทายข่อยเด้อ
อันนี้คือเส้นข้าวเปียกเฮ็ดเองเพิ่นเฮ็ดเอง เอาแป้งมาคั่นเอง
กินคู่มือก็บอก
เอาแป้งมาคั่นเองแล้วก็มีเฝอกับข้าวเปียกมีสองอย่าง
เจ้ากลับหน้าคอยได้ดีเด้อ มาคู่มือแท้หรอวะ
เดี๋ยวเราจังท่าซิมนะว่าหน้าตาข้าวเปียกสิเป็นแนวใด
สั้นมาเป็น
อันนี้ก็คือหน้าตาข้าวเปียก
เปียกครับข้าวเปียก
คีบเส้นขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้พี่เผา
ข้าวเปียก original เลยนะครับ
น่าอร่อยมากเลย
นี่
นี่ข้าวเปียกเมืองลาวแล้วก็
มี
สมกับ
จากสปปลาวเลย
ไข่
ชื่อว่าได้มากินคู่มือวะเนาะ
แซ่บ
เด้อ บ่เผ็ดค่อยเบิดบ่เผ็ดดิบ
โอเคครับผมอยากครับ
บ่เอว่าสิบ่ได้มาคุมื้อบ่ว่าซั่น
สาว สาว ขอบักน้าวจากหน่อยนะครับ ผมกินส้มได้ครับ กินส้มอีหลีครับ
ไปใช้ละสองสาวนะคือว่ามา
เทออก
ซอย
เป็น เบื้องหน้าตาเพิ่น
ง่าย แขกมากเขาไปนอนวะ
เบื้องหน้าตาของเพิ่นเป็นตาแซ่บหลาย
โอ้ยแขกมากก็ต้องมารับแขกกันนะ
ป๊าเบิ่งถ้วยของบ่เอ
อืม โอ้ย
หน้าตาข้าวเปียก
เป็นตาแซ่บผมไม่ได้กินโดนเนาะ
แซ่บบ่
อืมกลับแล้วครับแล้ว อืมปาดกินอยู่พ่นสีบัน
แซ่บ
โอ้ได้การพี่บ่าว
อันนี้คือถ้วยของน้องปิ่นบ่ใส่ไข่เด้อนี่ หน้าตาข้าวเปียก
แซ่บ
น่ากินเบิด
แซ่บมากินกินนี่
ไปไปเหรอ
แซ่บ
อืม
ซิมกัน แซ่บ เที่ยวแซ่บบ่
แซ่บ
ซิมให้ป้ากับลุงเบิ่งดู
มันฮ้อน
เอาคือซีมน้อยแหละ
โอเค
ตามตั้งลงมา
เดี๋ยวซิมน้ำมันให้พี่น้องเบิ่งสดน้ำ
ตับต่อ
โอ้มันต้องเข้ากับผักหลายๆเนาะ
อืม เพิ่นจะเจ้าเพิ่นเนาะ
แซ่บแซ่บ
แสดงว่าเอาสูตรแม่มาขายกันบ่เนี่ย
แซ่บเนาะ พี่เอาแซ่บ
อร่อย
ไก่จากก๋วยเตี๋ยว
ป้ากับลุงมากินน้ำกันเด้อ
กินกันเด้อจ้า มาพี่น้องกินข้าวเปียกนำกัน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะกินได้เด้อ ร้านอยู่บ้านหนองพอกใหญ่ ทางออก แซ่บปะ
แม่คือหลักคือ
พอขึ้นแล้วเนี่ย
คนบ่ อร่อยไหม คนยัง อืมนี่ล่ะแซ่บ
เฮ็ดข้าวเปียกไก่
นี่ลูก
ข้าวเปียกอัน ทะเล
ข้าวเปียกไก่หมูไก่ลาบ
ไปกินปลาจี้ปลาเต้เหรอ
เพื่อกับหมูกัน
กินบ่หลายมื้อ สิ้นเดือน
จริง
ใกล้ว่าสิ <laughs> ใกล้ว่าสิฝากของ
อ่ะ นะ
สิ้นเดือน
อย่างนั้น
ไปให้ลุงซื้อกะทิเฮ้ยเขาว่าให้ขามมาเลยนะ ไม่ตอนนั้นเขาซื้อ
เก้า
ให้ขามอยู่แล้วเนาะปลาจี้ปลาเต้เนาะ
ค้างอันนั้น
อันนั้นเท่าไหร่ราคาบาทเนาะ ผมบ่แซ่บเลยเนี่ยที่มีซื้อมาเหมือน บ่ลืมบ่อ่ะ
ปีออก
รสชาติเนาะ
ใส่แก้วเขาแซ่บเนาะ
อยู่ไทยก็จะมากินก็จะบ่เคยกิน
นะครับ
แม่นอยู่ดอกผู้เพิ่นบ่เคยกิน
หมูย้ำแซ่บ
ให้แซ่บแล้วอิ่มบ่ กินสองอันยิ้มเลย
เบิดบ่นี่ เบิดแล้ว
เห็นเขาเจ้าขายเอาอันเส้นข้าวเปียกอยู่บ้านเฮามาขายอยู่พี่แพงแท้ เป็นถุงละ100พุ่นบ่
110 บาท ข้อยก็สั่งอยู่แต่ว่า30 ก็แซ่บแล้ว เพราะว่า
เฮ็ดเส้นอย่างวันนี้ขายครับ
อันนี้เฮ็ดเส้นเองอันนี้เพราะว่าซื้อตลาดมันต้มนานสุก
ไม่มีมะนาว
อืม
ไม่มีมะนาว
ใช่แล้วมัน
ไปเลยหรอกนะ
แซ่บแฮงพี่น้อง เหลือแต่ก้นถ้วย
ครับ
ของที่เอว ของเบ้าเหลือแต่น้ำ
โอ้ยคักปานหยังแซ่บมาดูดูอยู่ดอก
ของเบ้านี่พอบ่เหลือทั้งน้ำทั้งตอน
ฝากพี่น้องไกลไปไกลมาแวะเพิ่นเด้อครับ
แม่จ๋า
บ้านหนองพอกคำตะกา
บ้านหนองพอกใหญ่
บ้านฝาก บ้านหนองพอกไงครับ
ทาง จากคำตะกร้าเข้ามาไปบ้านม่วง
ครับ
ขอไฟ
original เลยนะ
หืม
แบบลาวแท้บ่
ไฟก่อน
original เลยเพราะคนขายครับ มาจากทางพุ่นเลยครับเนี่ย
บ่ได้มี Wi-Fi หรอก
แม่น แบบลาวดั้งเดิม
ขออยู่มันบ่ได้มี Wi-Fi แซ่บ
ต้นตำรับ
กินมา
แมงพุ่น
ไม่ไหวแล้ว
ของน้องที่เอาเรือ
พอไป ฝากลูกน้อง
เอาจัดบานิพนธ์
กินอิ่มเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> แซ่บข้าวเปียกแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บ
ครับ
โกมงทองได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยว ฮะ
โกมงทองยังของได้พี่ว่า
<laughs> อยู่
ลองอยู่แต่ละคน
เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิป
อืม
หน้าก็สิมีมากินอีกด้วยข้าวเปียก
แม่น
เบ้าเอคือสิมาดูอยู่เบ้าเอติดใจ
แซ่บอยู่ครับ
ที่เอาทำอะไรคะ
แซ่บ พี่เอา
เล่นเกม
โอ้เล่นเกมครับ
จะมาเก็บอะไรตอนนี้ มานี่ก่อน
เอาไป
เอาฝากป้ากับลุงก่อน
ขายของก่อนลูก
เอาฝากก่อนฝากก่อนมีอะไรด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่
ไข่ทิพย์
ไอทิป
กับน้ำปลายังก่อน
น้ำปลาอย่าง
น้ำปลา
ตาตาที่แอว
มาละของแท้
ขายเลยถ้าเรา
ยังไม่ได้ผลิตเยอะ
มีลูก
ขึ้นไปซื้อ
ไ
ขึ้นไปป่ะ
ขายไปต้นนั่นไปแล้ว
พทิปนะเร็วๆนี่ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเอาฝากป้ากับลุงก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องTLด้วยนะคะ
กับช่องไทย
ช่องมานิพนธ์คำตะกร้า
กับช่องไทย
ช่องทีมงานช่องเราเอทีมงานนั่นนา
สวัสดีคร
สบายดั
บ
สวัสดีค่ะ
ี
บ๊ายบาย